สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับเนาะผู้ที่จะโชคดีถูกหวยลาวนะฮะในงวดของในวันนะครับวันจันทร์นะครับงวดที่แล้วก็เข้า3ตัวยินดีด้วยนะครับก็ในสรุปเข้าทั้ง48นะฮะแล้วก็เข้าทั้ง3ตัวนะครับเนาะอ่ะก็นี่แหละนะครับแล้วก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่ถูกหวยโชคดีนี่ไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเรื่องแบบนี้ใช้ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกนะครับเนาะอ่ะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนั่นแหละนะครับก็มาดูสถิติกันก่อนเลยนะฮะซึ่งสถิติเลขที่ออก63ล่างนะครับงวดที่แล้วนะฮะออกไปในที่ใน32 52แล้วก็84นะครับซึ่งมันเลขเด่นที่มันมาเยอะๆเนาะมันมา6นะ6ก็ไม่มาเลยนะครับครั้งก่อนที่เลขเด่นมาเยอะมันก็มานะครับมันก็แล้วแต่บางงวดนะครับมาดูในล่าสุดนะฮะที่ออกล่างนะครับที่ออกล่าง52นะเลขออกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนาะ3 2 5 2 8 4นะครับไปดูในก่อนหน้านี้นะครับก็ออกไปในที่ใน4 4 4 5 2เนี่ยก็นำสถิติเลขที่มันออกเนาะนำมาวิเคราะห์นะบางทีมันก็ออกเลขเหมือนกันนะฮะเนาะ9842จะออก9842เหมือนกันไหมนะครับไปดูในก่อนหน้านี้อีกนะฮะแต่เท่าที่ดูในตรงนี้แล้วเนี่ยเอาในหลักแสนมาเนี่ยเห็นไหมครับมา48ครั้งก่อน17มา7มา1เนี่ยล่าสุดจะเป็น4มาอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับสถิติก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่ใน4 4 7 5 2 6 9นะครับถัดมานี่ก็จะเป็นนะฮะในที่ใน6 1 1 4 3 3มันออกเหมือนช่วงในตรงนี้เนี่ย6 9 6 3 6 3มา5 2นะ6 3มา5 2มันก็ออกเหมือนช่วงตรงนี้นะล่าสุดเป็น1433ไหมแต่ที่แน่มี4เนาะในงวดนี้นะฮะติดเด่น4ไว้แล้วกันนะครับก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นที่ได้2 9 5 2 6 3 ก็พยายามดูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะจะได้เข้าใจว่าผมเน้นให้ตัวไหนในงวดที่แล้ว6คู่เน้นก็นะฮะเข้าเนาะ4884นะฮะก็แล้วแต่บางงวดนะบางงวดผมก็ไม่ได้เน้น6คู่ให้นะครับเนาะอ่ะก่อนหน้านี้แอปที่ออก52ก็จะเป็นในที่ใน05 0 5 5 2 3 5 ถัดมาเป็น 5 4 6 9 7 5นะครับและนี่ก็จะเป็นในสถิติเลขที่ออก52ล่างนะครับออก52ล่างตรงๆนะครับงวดถัดมาพอจะเป็นเลขไหนได้บ้างนะครับเนาะ จะออกตัวเดิมไหมในช่วงตรงนี้จะออก14หรือ33ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็6 3 7 4 4 7เนี่ย3 7 4 3 4 7เนี่ย ถัดมามันก็52เหมือนกันนะครับ มาเนี่ยมันอาจจะออกเหมือนช่วงในตรงนี้ก็ได้นะครับ เนาะหรือจะออกเบิ้ลอ่ะเลขไม่ออกเบิ้ลมานานแล้วเนาะ3 3 2 2เนี่ย ใกล้เคียงก็เป็น44นะหรือ11อ่ะถ้าเบิ้ล นะครับก็ติด44ไว้นะครับถ้ามันจะมาเบิ้ลแล้วก็11แล้วกันนะครับ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับและนี่ก็เป็นสถิตินะฮะที่ออก52ล่างนะก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปนะก็ไปดูในชุดสรุปกันได้นะครับ
มาแล้วนะครับสำหรับในชุดสรุปนะฮะในงวดที่แล้วก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับในหวยลาวเนาะอ่ะมาดูนะครับสำหรับในหวยลาววันนี้งวดแรกนะครับงวดแรกของเดือน6นะเดือนมิถุนายนนะครับเนาะอ่ะก็วันที่2นะครับมิถุนายนนะครับในงวดที่แล้วก็ตัวเด่นเข้าทุกตัวเลยนะครับเราที่ให้ไปนะครับวันนี้ให้เด่นเลขเด่นก็จะเป็นที่ใน3 4 0เด่น3เด่น4เด่น0นะฮะหวังว่าจะมาสักตัวหนึ่งเป็นอย่างน้อยๆเนาะอย่างมากเนี่ยก็ขอให้มาตัวเด่นนะครับทั้ง3ตัวเหมือนงวดที่แล้วแล้วกันนะครับเนาะอ่ะและนี่ก็จะเป็นในเลขเด่นนะครับเนาะเอาเฮงเฮงปังปังจับคู่นะฮะมีตัวไหนกันบ้างนะครับจับคู่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน0 1 0 3 0 5 0 6 08 แล้วก็ 09 นะครับก็ในงวดที่แล้วเข้าไปเน้นๆ6คู่นะครับเนาะ งวดนี้ไม่ได้เน้นให้นะครับงวดไหนมั่นใจนะจะเน้นให้งวดไหนไม่มั่นใจนี่ก็ไม่อยากจะเน้นให้ก็เอาไปซื้อตามดวงกันเลยแล้วกันนะครับเนาะงวดที่แล้วก็เข้าเน้นๆ6คู่เนาะ8 4 18นะครับในเด่น0นะหรือใครชอบ0เนี่ยก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดในเด่น0ก็ได้นะครับส่วนนะครับในอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นที่ใน39 38 34 32 37 แล้วก็จะเป็นในที่ใน36นะครับสำหรับในเด่น3นะก็ขอให้มาขอให้ถูกโชคดีแล้วกันก็ไม่แน่อาจจะออกเหมือนหวยไทยก็ได้นะครับอันนี้คลิปนี้ผมก็ อัดก่อนหวยไทยจะออกเนาะนะครับเนาะก็ ถ้าหวยไทยออกเลขไหนนี่มันอาจจะออกตามๆกันก็ได้ดีไม่ดีหวยไทยอาจจะออกเหมือนหวยลาวนะครับเนาะงวดที่แล้วออก25เนาะ25นะครับหวยลาวออก252นะ นะครับ5284แต่ไป84หวยไทยออกยากๆนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับในเด่น3นะส่วนในตัวกันนี่ก็จะเป็น ในที่ใน45 49 40 47 41 แล้วก็ 42 นะครับสำหรับในเด่น 4 หรือใครชอบในเด่น4นะฮะก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดที่มี 4 ก็ได้นะฮะ6ชุดนี้ก็ขอให้เข้าตรงๆ หรือจะออกเลขเดิม 48 นะครับเนาะ ใครว่าไม่เคยออกเลขเดิมนะครับแล้วก็ในงวดนี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับผมว่าเลขพี่น้องเนาะงวดนี้นะครับ เนาะ ว่างวดนี้เลขพี่น้องนะครับมาแรงเนาะสำหรับในหวยลาวนะครับ ใครชอบเลขพี่เลขน้องก็ตั้งแต่ 01 นะครับ 0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 จนไปถึง 90 นะครับ 8 9 9 0 นี่แหละนะครับเลขพี่เลขน้องก็ลองนำไปซื้อแล้วกันนะครับส่วน 3 ตัว ในงวดที่แล้วเข้านะครับงวดนี้เป็น 4 5 นะครับ 9 4 5 504 นะครับแล้วก็เป็น 836 นะครับ ฟุกเขาอีกเด้องวดนี้นะครับเนาะ ก็มันจะเข้าตั้งแต่ในวันพุธแล้วเนาะนะฮะวันพุธนี่ให้ไป 375แล้วออกมา 374 นะ วันศุกร์นี่เข้าเต็มเลยนะครับติดไว้ 3 ตัวนะติดไว้ได้น้อยนะครับเนาะเผื่อฟุกเหมือนงวดที่แล้วนะครับแต่โอกาสเข้าก็มีน้อยแหละนะฮะไอชุดหนึ่งเป็น 605 147 นะครับแล้วก็จะเป็นที่ได้ 308 เนาะ3 ตัวนะฮะลองติดไว้แล้วกันนะครับและนี่ก็จะเป็นแนวทางนะฮะทั้งหมดเนาะในชุดสรุปก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสถิติหวยก็ได้นะครับหรือในสูตร3ตัวลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตร3ตัวสูตร3ตัวนี้ก็อย่าลืมนำไปตัดแล้วกันนะครับเนาะก็ไปดูในสูตร3ตัวกันได้นะครับ
นะครับก็หลังจากที่ได้ดูชุดสรุปกันไปแล้วนะฮะก็มาดูนะครับในสถิติเลขที่ออกนะครับในที่ซึ่งล่าสุดนะออกไปที่ใน32 32 52นะครับแล้วก็84มาดูสถิติเลขที่ออก84นะฮะ เลขออก84พลเนี่ยออกน้อยมากเลยนะครับเนาะแต่48นี่ก็ออกเยอะนะครับเนาะ นะ ซึ่งผมย้อนไปดูเนี่ยตั้งแต่ออก6ตัวมาเนี่ยมีแค่ งวดเดียวนะครับรวมงวดนี้ก็เป็น2งวดเนาะนะครับเนาะเนี่ย9 8 9 2 8 4เนี่ย นะเนี่ย3ตัวออกเหมือนกันเลยนะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ใน4 4 5 1 2 7 4นี่งวดถัดมานะครับ ครั้งก่อนมันก็ออก84นะ นะฮะออก74นะแล้วก็มาออก84หรือว่ามันจะวนเลข4เหมือนเดิมนะครับในตรงนี้นี่แหละนะครับมันออกแค่นี้แหละนะซึ่งย้อนไปดูอีกนะก็ตั้งแต่ออก4ตัวนั่นแหละนะครับที่ มีออก84บนนะครับเนี่ย77 84แล้วก็55 34 พอจะเห็นแล้วนะครับพอจะเห็นว่าเลขมันจะมาแบบไหนนะครับผมว่าในงวดนี้นะครับ เลขน่าจะเป็นเลขพี่เลขน้องนะครับเนาะ เลขพี่เลขน้องเลขพี่เลขน้องก็จะเป็นที่ใน0 0 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 8 8 9 9 0นะครับเนี่ย เลขพี่เลขน้องนะครับ เนาะ ซึ่งดูสถิตินี่ เลขพี่เลขน้องนะครับ ล่าสุดแล้วก็ไปดูในสถิติที่ออก ล่าง52นี่ก็พี่น้องเหมือนกันนะฮะ ผมว่า ถ้าเลขพี่เลขน้องจะมาก็ซื้อไว้ติดไว้นะครับอยู่ในนี้ หรือจะไปดูนะครับในที่ในสูตร3ตัวนะในสูตร3ตัว สูตร3ตัว สูตรนี้นะสูตรนี้ตัดเข้ามา2งวดแล้วเนาะสูตร3ตัวนะครับ ใช่ไหม สูตร3ตัวสูตร5 2สูตร ใช่นะครับสูตรนี้ ถ้าเลขพี่เลขน้องก็เมื่อกี้ก็3 4 4 5นี่แหละเนาะ เนี่ยสูตรนี้ตัดเข้ามา2งวดแล้วนะครับสูตร3ตัว สูตร284นะฮะ สูตร52สูตร192นะฮะแล้วก็สูตร284นะก็อย่าลืมนำไปตัดแล้วกันในสูตร3ตัวนะครับเนาะเลขพี่เลขน้องอยู่ในนี้มีไหม ก็มี3 4เนาะ3 4 6 5เนาะเลขพี่เลขน้อง3 4 6 5 3 4 6 5 5 6ก็มีแค่2คู่นะที่เป็นเลขพี่เลขน้องนะครับเนาะ3 4 4 5ด้วย4 5ด้วย3 4 4 5นะครับแล้วก็5 6นะครับเลขพี่เลขน้องนะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะ เนี่ยสูตรเนี้ยล่าสุดก่อนหน้านี้ก็เข้า3ตัวนะครับเนาะนะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับสำหรับในนะฮะหวยลาวพัฒนาวันจันทร์นะฮะวันจันทร์งวดแรกของนะครับปีนี้ไม่ใช่สิงวดแรกของเดือนนี้ จะปีนี้ซะแล้วนะครับงวดแรกของเดือนนี้นะฮะก็ขอให้เฮงๆปังๆแล้วกันนะครับมาแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ